ปลานินปลานั่น
ปลาข้อใหญ่
เอาเสือท่านเลย
นอนให้นอนนาแล้วมัน
แท้เขาดังไฟที่ไม้นี่ไปวางแล้วนั่งคุยกัน แล้วลามเลย ลามหมดซะ
ค้ำอยู่หั่นก็เหลี่ยมมันก็แห้งแล้วก็
ถ่ายไหมถ่ายไหม
บอกไกลขึ้นถูกไปเลยมันค้ำแก้วเบียร์เลย
หืม
ค้ำแก้วเบียร์เลย
วะ
มาที่น้ำแดง
แห้งยามันปลุด
เออยาเนี่ยมันค้างแก้วเบียร์ก็ เออ เล่าอันนี้
อันนี้บ่โจเลยวะ
บอก
รูปวะ
โลกบอก
เอาน้ำใส่ก่อนบอก
ฮะ
น้ำใส่ก่อนบอก
เสือน้ำเสือแก้วเบียร์มันยังเตะ
เออ
ฟางเบิ้งขั้นตอนต่อไป <laughs> ไฟไหม้ทุ่งไป ลุ่มที่ไทย
ลองไหม
โอ้คักหลมหลม
เขาเอาจานเสิร์ฟนั้น
มาแล้ว
จานห้องรูปมา
มึงดู มึงมึง
บ่เพียงที่นี่
บ่บ่เอาถมเลยนะเบียร์
อายอายมันก็เข้าไหนนี่
ยังบ่
มันเข้ามันก็ไหม้
มีคนลงอีกนะนึงสิ
ลองดู
ไฟ
อืม
มีบักสูง
นั่นแหละ
แต่ว่าไฟนี่เข้าไหนได้หันคันนั้นเลย เออที่ถูกมันติ
ดูแค่ดูไอ้เอามันวางคือได้ไหม
วางแล้วถมปิดเลยที่
เบ็ดเลยแหละ
เออ
เออ
เออมีเหลี่ยมที่ไหน
นี่แหละมันไกลอีกแล้วนะ ยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ลงก่อน
คือบ่ซุปสแกลเลย
บ่บ่กินเลยได้แล้วแก้วนะ
บ่อยู่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฝั่งลงได้ไหม จับ
ฟังกัน
ต้องต้องนอนนอนมาน้ำอีกเลยนี่นะดื้อนี่นะหืม
เออ
เพิ่งบอก
ข้ามมานะ
ไม้หันยาวตัดไม้หรอ
มาเฮ็ดเวียกไปก่อน
ไปไหมออกก่อน
ตัดไม้ออก
<laughs>
นี่ดิ
นี่จะขึ้นอยู่เคียงเลย
เป๊ะ
เออ
เรานี่
รับประกันแต่บนนี้เด้อ
บ่เอาขี้ดินเสนี่เลย เออมาสู้ขี้ดิน
แล้วอบอบหน่อยได้
โอ้ยเผาเลยเลยใส่ เครื่องเลยที่ฮะบุเปะเลยที่เปะแล้วไม่เด้ ขาดก็มันบุเปะดิ
อะไร อะไร
แม่ไปเลย
อาหารบ้านนา
โอ้ โอ้มีหอดยำสลัด คักแท้
มาแล้ว
ร้านนี้
จับดิ
ทิศหน้ากันแหละ ไปท้าสีช่วยได้อยู่ล่าวะ
เดี๋ยว
เบ้ยเลยที่ปกติ
บึ้งก็ไม่จะไม่ได้มีเบี้ยน้ำพ่อเลย
เออ
มีเบี้ยน้ำพ่อ
ถ้าบนเวียดแล้วก็จะถ้าอยู่ล่าแล้วไป ช่วย ทาสี โอ้กินของโอ้โอ้
โอ้โหนางงามมาแล้วนางงามมาแล้ว
กินของ
เซ็ตอยู่ว่ากอง
ไม่ส่งตัวที่
ข้อเสื่องข้อติดเลนนี่นะมันมัวนะเจ้า
ลามเลยลามไก่เนาะ
ลามไก่ได้นี่นี่นี่ ของแท้แล้ววะนี่
น้ำสี่เหรอ
ไม้พอไม้นี่โตก่อน ไม้นี่ดังเดือลาบเลย
อันนี้ไม่ก่อนน้ำน่ะ
นี่อู้เรื่องอำตามน้ำพริก ไก่ลาย มันรุดเกียวรุดแต่
อุ้ย ผู้ดำ บดำ
โอ้เด้พอดีแล้ว
พอดีครับ เออได้เรื่องได้เรื่อง
ครับครับ
อืม พอดีพอดี
เฮ้ยเกียว
เรียบร้อยเรียบร้อยนะ โอ้อันนี้นี่
สวนใช่ไหม
สวนอย่างเดียว
แก้วทั้งวันเลย สุกแล้ว
เอาออกได้ไหมนี่ละ เพื่อสม
ให้พริกนี่มันเย็นก่อน รุ่นนึงกันนะเนาะรุ่นนึง
คีบดึงออกซื่อๆ เอาเฟืองทั่วไหม
เอาไม้ก็ได้นะ
พาพาซื่อๆเด้อ มือเครื่องระบาด
ดีน้องดีน้อง
ขึ้นมา พามพามพาม
คาเกลือก็
พามพาม
เออมันเกาะมันเกาะ
คาเกลือคาเกลือ
มันเกาะ
โอ้ย บ่ฟ้าวเอ้ เอ้มันคานั้น
คา
เอา
เดี๋ยว
คากระตุ้นมัน
เดี๋ยวทางนี้คากระตุ้นหมดเลยเอาวางลงเลย ล่าวางลงเลย
โอ้
วางลงเลยมันบ่ได้
มันคาบนเนาะ
หาลุ้นอยู่
มันคาคาตูน
พามพาม
อันนั้นน่ะว่าแท้อันนั้นเอาผ้าแกะก่อน
ตูนเลย
เอาผ้าแกะ ปิดนั่นน่ะแกะสุดปาก
ป่านี้เลยดื้อจับบ่อนี้เลยก็
มันมันฮ้อนเหรอวะตอนนี้
มันกินเอา
คนมันไหม้เลย
บ่ได้ครับ
ตูน
จับกันอีกตัวนึง ตัดตัดปากปิดก่อน
คันปีนี้คันรุ่นงวมครับ
เอาเอาเข้าเกลือไหมก่อนไหม
เมื่อทางเลยเนี่ย
เอา บางข้าวหลาม
มันข้าวหลามได้นี่
เออเออนี่แหละ
โอ้มีแต่อู้ปลาคอเต้น เอา
ไก่ไก่ไอ้เลย ไก่ยังยังยังม
ยังยัง
หมดแล้วนะ
บทสภาพได้เอาไม้มายักไม้ไปมายัก ไม่ชูดิ
ไม่ไม่ปิ้งนะไม่ปิ้งนะ เออให้ไม่ปิ้งไหมฟาดมาแล้วดิ เอาไม่ปิ้งมาให้นึงดู
บางปี
มามา
ออกทางอันนั้น
เฮ้ยเอาทางปลาฮะหรอ
ปิดเบอร์เห็นไหมนะเอลูซิกลูซิก
บนได้ทางทางคน
แม่กี่ขูดก่อนถ่าย
รู้ งามเลยบอกว่ามันตั้งเป็นเอฟเฟกต์ของมัน
ปิ่นด้านเลยผมไม่เอาไม่ทั้งสองด้าน
นี่ก็หลังมัน
ไม่ไม่ได้
โอ้
มันค้างตี
มันบีบกี่ลงแล้วนะมันบีบไว้แล้วนะ
ตัดเลย
ฮะอาจารย์
ผ้า
พามา
ผ้าผ่าเลย
บอกแล้วว่ามันไหม้บนนั้นอ่ะอันนี้วางก็ได้แล้วติ
มันยังแน่ยังยังแน่
พามา
อันไปทางเนินอีกนะหนึ่งวัน
เอานั้นลงรถมันไปเอาเครื่องบอลนอนมาเลย
เออ
รู้สึก
ออกไปบ้านทางเนินเออทางนั้น
โอ้ยผ้าน้ำสอง
มันมีกอนึงทางเนินอ่ะ
มันติดเนาะ
ติดเฮานานเอาออกโพด
มันไม่โพด
บ่แม่น
ขูดออก
คันเฮาอันเอาออกตอนมันฮ้อนนะนะ
โอ้ไม่ใช่ครับปูฟูเอาเฮ็ดแบบเฟืองเนาะถ่ายรูปน่ะ
แม่นบ่ทันละ
บอกก็กู้ออกมาก็
นี่ก็ยับสกินฮันเอากระเฟืองกองน้ำสะมา
อืม
บ่เนื้อติว
บ่บ่ตอนถ่ายรูปซื่อๆนะตอนกินก็กินอย่างนี้นะ
อืมให้
นี่ก็แล้วกับหูปมันเนาะ
แม่นแล้วมันชอบ inner เด้
เอออืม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  แต่ตอนนี้ฮันผู้หิวข้าวกับจิมีนะคอยเบิ่งฮันกินได้สิเจ้า
เดี๋ยวก็จะมี
พ่อค่อยจะกินคำหนึ่งเลยนะค่อย
เอ้ย ยังเลยดิ
อิ่มก่อนเลยได้ผู้เฝ้านี่นะ
กระเพาะมันจะย่อยใช่อ่อนนะได้
เจ้านะคะที่ไปเอาตอนนี้นะน่ะบัดนี้
มันโจะมันโปะลงแล้วมันถึงมือเขาแล้วค่อยวางเลยเด้คู่นี้เนี่ยไม่ได้จ้งเลย
เอาลงวางดินแม่
เอาวางลงพื้นก็ได้นะ
วางดินก็ได้
วางดินแม่
แพง
แล้วจวมพอเพิ่มมาแล้วเลย
เออ
โอ้
ตบตบแม่
มันมันเป็นข้อนะผ้าผ้า ผ้ามาดีนะ
เอาห่างไปเหี้ยเหรอ
บ่บ่เฮีย ซิมก็ได้
ขี้ กว่าไก่
เออไปกู้หัวนะตัวนี้นะ
จานแก้ว
บ่บ่ทันครับ